สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง สัทกูรู ต้นฉบับของคลิปชื่อว่า The Truth About Law of Attraction Lagu Preesing and Sadhguru ชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ความจริงเกี่ยวกับกฎแห่งแรงดึงดูด โดยสัทกูรูและราอูพรีซิง ก่อนจะไปฟังเนื้อหา ขอเกริ่นก่อนว่า เนื้อหาในคลิปนี้มีลักษณะเป็นการสัมภาษณ์ โดยผู้สัมภาษณ์ก็คือ นักแสดงหญิงชาวอินเดียที่ได้รับรางวัลมากมาย เธอชื่อว่าลากูพรีซิง และผู้ที่เธอสัมภาษณ์ก็คือ กูรูชาวอินเดียที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณชื่อสัทกูรู นี่เป็นคลิปที่ตัดตอนมาจากบทสัมภาษณ์บางส่วนในงาน In Conversation with the Mystic แต่ว่างานนี้ได้จัดขึ้นมาในปีไหน ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับสำหรับการแปลบทสัมภาษณ์นี้ ผมจะไม่ใช้โปรแกรมแปลงเสียงให้ต่างออกไป แต่จะขอเป็นการหยุดนิดนึงเมื่อมีการเปลี่ยนตัวผู้พูด และหลังจากที่ฟังบทสัมภาษณ์เสร็จ ตอนท้ายสุด ผมจะมีสรุปเนื้อหาสั้นๆให้ฟังอีกครั้ง เอาละครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่า คำถามของฉันที่อยากจะถามก็คือ ถ้าคุณอยากให้ชีวิตของคุณเป็นไปในแบบใดแบบหนึ่ง คุณก็ส่งสัญญาณบวกออกไป ซึ่งมันดีมาก แต่ ส่งไปให้ใคร สู่จักรวาลค่ะ จักรวาล ทิศทางไหนล่ะ ขึ้นหรือว่าลง นั่นคือสิ่งที่ฉันอยากจะถามค่ะ กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานยังไง มันใช้ได้ผลจริงหรือไม่ กฎแห่งแรงดึงดูดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างสิ่งที่ตรงกันข้ามใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นแม่เหล็กสองขั้ว สิ่งที่ตรงข้ามกัน รู้ไหม เพศชายกับเพศหญิง กฎแห่งแรงดึงดูดจะอยู่ระหว่างสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกันเสมอ ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ มันทำงานแบบนั้น ตอนนี้คุณพูดถึงจักรวาล นั่นหมายความว่า คุณเป็นมนุษย์ต่างดาวในจักรวาลนี้หรือ เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลค่ะ ถ้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล แล้วจะมีอะไรให้ดึงดูดล่ะ แล้วทำไมพวกเขาถึงพูดว่า คุณสามารถออกแบบชะตากรรมของตัวเองได้ล่ะคะ คุณสามารถกำหนดชะตากรรมของตัวเองได้ คุณควรทำด้วย นั่นคือความหมายของคำว่ามนุษย์ ดูสิ คุณมาที่นี่เหมือนสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลกใบนี้ มันมีวัฏจักรที่เป็นสิ่งบังคับ พวกมันดำเนินชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่โอเคสำหรับพวกมันแล้ว และนั่นคือทั้งหมดที่สามารถทำได้ จริงๆแล้ว ถ้าคุณได้มองดูชีวิตของตัวเอง คุณก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างไปจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆมากนัก พวกมันเกิด คุณเกิด คุณเติบโต พวกมันเติบโต พวกมันสืบพันธุ์ คุณสืบพันธุ์ พวกมันตาย คุณตาย ไม่มีอะไรแตกต่างกันมาก แต่มีสิ่งที่เรียบง่าย ที่เราสามารถปฏิบัติได้อย่างแตกต่าง นั่นคือการมีสติ นั่นคือสิ่งที่สำคัญของการเป็นมนุษย์ ชั่วขณะที่คุณปฏิบัติ สมมุติว่าคุณใช้มือของตัวเองอย่างมีสติ ตอนนี้มือก็จะทำในสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหม คุณคงไม่นั่งลงแล้วใช้มือเกาเหมือนลิงอย่างไม่รู้ตัว ตอนนี้มือจะทำสิ่งที่คุณต้องการ สมมุติว่าคุณใช้ความคิดอย่างมีสติ ตอนนี้ความคิดก็จะทำในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าความคิดของคุณกำลังทำในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะรักษาตัวเองให้มีความสุขและความทุกข์อย่างไร ถ้าเป็นความสุข คุณจะออกไปเพื่อแสวงหาความสุขอย่างนั้นหรือ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ที่ผู้คนคิดว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เป็นความสงบ ความสนุกสนาน เช่นนั้นแล้ว ความไร้สาระก็คงไม่ได้มีความหมายอะไรกับคุณ เพราะคุณมีความสุขแล้ว แต่คุณก็ไม่สามารถพูดกับพวกเขาแบบนั้นได้ พวกเขาจะรู้สึกว่าโดนดูถูก คุณก็ต้องทำไปตามน้ำ แต่โดยพื้นฐานแล้ว ถ้าความคิดและอารมณ์ของคุณกำลังรับคำสั่งจากคุณ คุณจะสามารถรักษาระดับของตัวเองให้อยู่ในความรื่นรมย์สูงสุด ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามถูกไหม ใช่ค่ะ ถ้าสิ่งนั้นเกิดขึ้น กระบวนการทั้งหมดของคุณจะกลายเป็นความผ่อนคลาย ผ่อนคลายอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้คุณเป็นเหมือนเสือที่ซุ่มอยู่ คุณต้องไปหาอะไรสักอย่างอยู่เสมอ ไม่มีสิ่งใดที่คุณต้องออกไปหา หากคุณนั่งอยู่ที่นี่ ชีวิตของคุณก็สมบูรณ์แบบแล้ว ตอนนี้คุณอยู่ในการผ่อนคลาย ผ่อนคลายอย่างสิ้นเชิง เมื่อมันผ่อนคลายเช่นนี้ มันจะกลายเป็นการหยั่งรู้ ตอนนี้คือการทำงาน หาเงิน ทั้งการมีความสุข หรือการมีความรัก หรือการตกหลุมรักไม่ได้มีความหมายอะไรกับคุณ เพราะแค่การนั่งอยู่ที่นี่ ในระดับความรื่นรมย์สูงสุด มันกำลังเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณจะทำอย่างไรกับชีวิตแบบนั้น โดยธรรมชาติแล้ว คุณจะสำรวจบางสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในการรับรู้ของคุณในตอนนี้ นี่คือวิธีที่กระบวนการทางจิตวิญญาณได้เริ่มต้น นี่คือวิธีที่คุณรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง ตอนนี้คุณปรารถนาให้มีบางสิ่งที่เกิดขึ้น ผมอยากให้คุณรู้เรื่องนี้สำหรับคนส่วนใหญ่ อย่างน้อยก็ 50% พวกเขาปรารถนาสิ่งที่ต้องการให้มันเกิดขึ้น เพียงแต่ว่าพวกเขากำลังจดจ่อไปที่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้เกิดขึ้น ถ้าคุณอยากทำความเข้าใจก็คือ ในสังคมที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างเหมาะสมเป็นอย่างดี 90% ของสิ่งที่คุณปรารถนานั้นก็เกิดขึ้นมาแล้ว แต่มันกลับเป็น 10% ที่ไม่เกิดขึ้น ที่พวกเขาเอาแต่พร่ำบ่น คุณคิดแบบนั้นไหม 90% ของชีวิตได้เกิดขึ้นในแบบที่คุณต้องการ แต่คุณเอาแต่บ่นกับอีก 10% ที่เหลือ เป็น 10% ที่ทำให้คุณไม่มีความสุขกับชีวิต เพราะมันไม่ได้เป็นแบบที่คุณต้องการ ดังนั้นแล้วส่วนใหญ่คุณเป็นผู้ควบคุมชะตากรรมของตัวเอง มีเพียงเล็กน้อยที่ผิดไปจากที่ควรเป็น แต่เรื่องเล็กน้อยเหล่านั้นกลับเป็นสิ่งที่รบกวนคุณ สมมุติว่าคุณขับรถไป100กิโลเมตร90กิโลเมตรที่คุณเดินทางมาคุณได้มาอย่างเส้นทางที่ถูกต้อง แต่พอถึงกิโลเมตรที่91คุณขับรถชนมันย่อมไม่ดีใช่ไหมนั่นเป็นสาเหตุที่พวกเขาบ่นผมไม่ได้พูดว่าพวกเขากำลังบ่นอย่างเปล่าประโยชน์เพราะที่90กิโลเมตรทุกอย่างก็ดำเนินไปด้วยดีแต่ก่อนจะถึงที่หมายก็เกิดการชนขึ้นดังนั้นพวกเขาจึงทุกข์ทรมานจากสิ่งที่เกิดขึ้น ในตอนนี้เพราะว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวไม่ใช่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่เราต้องการ เพราะสถานการณ์ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นกับฉันแค่คนเดียวสถานการณ์เป็นสิ่งที่มีคนมากมายมาเกี่ยวข้องมีพลังงานมากมายเกี่ยวข้องทั้งหมดนั้นไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในแบบที่ฉันต้องการ แต่ถ้าทุกอย่างเกิดขึ้นในแบบที่เข้าทางฉัน ฉันก็จะมีความสุขโอเคไหมไม่ว่าลูกกอล์ฟจะบินตรงไปหรือขึ้นไปบนภูเขาฉันก็ยังมีความสุขได้ ตราบเท่าที่คุณยังเล่นกอล์ฟอยู่ใช่ไหมคะ แม้ว่าตัวฉันจะไม่ได้เล่นกอล์ฟเลยก็ตาม มาถึงตรงนี้ตราบเท่าที่สิ่งต่างๆเกิดขึ้นในแบบคุณคุณก็สามารถดำเนินเส้นทางของคุณไปและมีความสุขและ ไม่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 เลยผมไม่ได้พูดว่าตราบเท่าที่สิ่งต่างๆเกิดขึ้นในแบบของคุณคุณก็จะมีความสุข ผมพูดว่าถ้าคุณมีความสุขก็ไม่สำคัญว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าอะไรจะเป็นแบบใดก็ตามคุณก็มีความสุข เห็นไหมว่าโดยพื้นฐานแล้วโลกนี้กำลังทำสิ่งต่างๆในลำดับที่สลับกัน ไหนคุณบอกผมสิมันง่ายกว่าไหมที่คุณจะรับผิดชอบต่อตัวเองหรือมันง่ายกว่าที่คุณจะรับผิดชอบคนทั้งหลายที่กำลังฟังอยู่ในห้องนี้ มันยากกว่าที่จะรับผิดชอบกับตัวเองคุณก็รู้ โอ้ถ้าอย่างนั้นคุณก็สามารถรับผิดชอบกับผู้คนเหล่านี้ได้เหรอไหนลองดูซิ ที่ฉันพูดแบบนั้นเพราะว่าผู้คนไม่ได้ตระหนักว่าพวกเขาจำต้องรับผิดชอบต่อตัวเองแต่พวกเขากลับออกไปข้างนอกเพื่อดูแลชุมชนเพื่อดูแลสังคมและผู้คนก็พยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่น ตอนนี้คุณกำลังนั่งอยู่ที่นี่ถามว่ามันง่ายกว่าที่จะรับผิดชอบต่อตัวเองหรือรับผิดชอบต่อผู้คนเหล่านี้ทั้งหมด ตัวฉันเองค่ะ ตัวคุณเองคุณต้องทำสิ่งนั้นเป็นอย่างแรกในตอนนี้ก่อนมันเป็นสิ่งที่ง่ายและเรียบง่าย หากคุณดูแลตัวเองแล้วล่ะก็เรามาดูกันว่าเราจะได้รับความร่วมมือแค่ไหนจากผู้คนเหล่านี้ตอนนี้เมื่อคุณบอกว่าคุณกำลังตามหาความสุขมันมีความหมายว่าคุณต้องการให้ทั้งหมดนี้ทำงานในแบบที่คุณต้องการเมื่อเราพูดว่าถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วฉันจะมีความสุขถ้าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วฉันก็จะมีความสุขมันมีความหมายว่าทั้งโลกควรทำงานจักรวาลควรตอบสนองในแบบที่คุณต้องการ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันพูดค่ะ ไม่ ฉันไม่เชื่อเรื่องนั้น เพราะว่านั่นคือความพยายามใส่เงื่อนไข เข้าไปในทุกๆสิ่ง เป็นเรื่องที่ว่ามันควรทำงานไปตามที่ฉันต้องการ สิ่งที่ฉันพูดโอเคสำหรับตัวอย่างของเรื่องนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆ ของคนที่อยากเป็นนักแสดง หรือคนที่อยากเป็นนักคริกเก็ต ฉันก็จะยกตัวอย่างง่ายๆของสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำในชีวิต เอาเป็นว่าถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้น การไม่เกิดขึ้นแบบนั้นหมายถึงอะไร หมายถึงผู้คนไม่ชอบการแสดงของคุณ หรือคนที่เลือกคนเข้าทีม ไม่ชอบวิธีการเล่นคริกเก็ตของคุณ หากมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น สิ่งที่คุณต้องการไม่ได้เกิดขึ้น คุณจะยังคงนั่งอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขตรงนี้ไหม นั่นเป็นคำถาม คงไม่มีความสุขหรอกค่ะ นั่นคือเหตุผลที่ผมพูดเรื่องนี้ สิ่งที่คุณกำลังพยายามทำคือเมื่อคุณบอกว่าทุกคนควรชอบในสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มันคือการควบคุมจิตใจ คือการพยายามรับผิดชอบจิตใจของพวกเขา นั่นคือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ผ่านทางโรงภาพยนตร์ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คุณกำลังควบคุมจิตใจ และทำสิ่งที่ดึงดูดใจพวกเขา และนั่นคือการทำงานแบบนั้นใช่ไหม ไม่งั้นมันก็คงไม่ได้ผล แล้วอะไรเป็นสิ่งที่ง่ายกว่า การรับผิดชอบต่อตัวเอง หรือการรับผิดชอบต่อผู้อื่น ถ้าหากคุณรับผิดชอบในเรื่องนี้ ตอนนี้คุณก็ไม่ได้แสวงหาความสุขของคุณ คุณไม่เครียดกับสิ่งใด คุณจะไม่กลัวว่าจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ เพราะคุณไม่สนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณก็จะยังคงสบายดี ตอนนี้คุณรู้มากเท่านี้แล้ว คุณทำทุกอย่างได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างเป็นธรรมชาติ ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี เพราะมันไม่มีความวิตกกังวลเลย เพราะคุณไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอีกต่อไป คุณจะทำสิ่งที่จำเป็น โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ ดังนั้น คุณจะทำมันอย่างมีความสุข สนุกสนาน ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณก็บอกว่าไม่มีกฎแห่งแรงดึงดูดเหรอคะ ไม่มีอะไรแบบนั้น มีสิ ผมแน่ใจว่าคนจำนวนมากถูกดึงดูดมาหาคุณ ไม่ใช่กฎแห่งแรงดึงดูดแบบนั้นค่ะ เป็นกฎจักรวาลที่ให้ในสิ่งที่คุณต้องการ โอ้ แล้วจักรวาลอยู่ที่ไหน ผมขอถามสักนิด ที่นี่ค่ะ เราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล เมื่ออาดิโยคีได้ถูกถามโดยปราชญ์ทั้งเจ็ดรู้จักกันในปัจจุบันว่าเป็นสัปตฤษี เขาถามว่าจักรวาลเริ่มต้นที่ไหน จักรวาลสิ้นสุดอย่างไร มันใหญ่แค่ไหน มันคืออะไร เขาได้หัวเราะและพูดว่า ฉันสามารถบรรจุจักรวาลทั้งหมดไว้ในเมล็ดมัสตาร์ด นั่นเป็นบรรจุภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพมากเลยใช่ไหม เพราะสิ่งที่คุณคิดว่าคือเวลาและพื้นที่ เป็นเพราะธรรมชาติของจิตใจของคุณ สิ่งที่อยู่ที่นั่น เมื่อคุณก้าวข้ามข้อจำกัดของจิตใจเชิงตรรกะของคุณ สิ่งที่อยู่ที่นั่นก็อยู่ที่นี่ สิ่งที่อยู่ที่นี่ก็อยู่ที่นั่น สิ่งที่อยู่ตอนนั้นก็เป็นตอนนี้ สิ่งที่เป็นตอนนี้ก็เป็นตอนนั้น ทุกๆอย่างเวลาและพื้นที่จะผสมปนเปกันไปทั้งหมดในการรับรู้ของคุณ ดังนั้นเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น ตอนนี้คุณจะไม่พูดคุยกับจักรวาลอีกแล้ว แต่ว่าคนที่เข้ากับเพื่อนบ้านไม่ได้ ก็อาจจะพูดคุยกับจักรวาลแทนก็ได้นะ เอาละครับ เนื้อหาในคลิปก็มีเพียงสั้นๆเท่านี้ ผมอยากจะขอเสริมและสรุปเนื้อหาจากคลิปดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 การที่คุณจดจ่อกับสิ่งที่ขาดไปแค่ 10% หรือเป็นสิ่งที่เล็กน้อย จะทำให้ชีวิตของคุณเกิดความทุกข์ได้อย่างมากโดยไม่น่าเชื่อ ข้อที่ 2 เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุข หรือความพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ นั่นคือประตูที่นำไปสู่การเติมเต็ม ไม่ว่าคุณจะให้นิยามว่าเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดหรือไม่ก็ตามที ข้อที่ 3 ทุกสิ่งทุกอย่างหรือแม้กระทั่งจักรวาลล้วนอยู่ในสรรพสิ่ง หรืออยู่ในตัวของคุณเองด้วย ดังนั้นให้กลับมาที่ตัวเองอยู่เสมอ ผ่อนคลาย ไว้ใจ วางใจ ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น ทุกอย่างจะลงเอยด้วยดีเสมอ เอาละครับ ฟังเนื้อหาในคลิปนี้จบลงแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกๆคอมเมนต์ที่คุณได้เขียนมา แต่อาจจะไม่ได้ตอบกลับทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Book for Life ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ